สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เหงาเลยนั่งรอกันเหงาเหงานั่งคุยกันก่อน นั่งคุยกันก่อนรอรอคุณจินวารุแป๊บหนึ่ง
Can you hear me?
ครับผม I hear you
ฮัลโหลพี่สวัสดี
ครับผม
ผมต้องเล่น support ใช่ไหม
ใช่ฮะ
แล้วแล้ว <laughs> ผมก็ใช่สิครับพูด
ใช่ฮะ แต่ว่าจะเล่นตัวอะไรก็เลือกเลย
แล้ว
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลองห้าแสน sub แจกยับสามต่อ ครั้งแรกกับ Richman Coin ยิ่งเติมยิ่งลด และ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone สิบห้า Pro Max แอดไลน์เติมเกมทุก หนึ่งร้อย บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ สอง ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด ลุ้นต่อที่ สาม ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Lucky Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richman shop dot com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันได้เลย
ที่หยิบแจ็คมาเพราะว่าเออมันพอยืนได้แล้วก็น่าจะจับได้ด้วยก็เลยคิดว่า
ที่หยิบแจ็คมาว่าว่าเรากะว่าจะหยิบแหม่มคิงมาด้วยไง
ครับ
ฮะ
เออฮะ
ครับ
ว้าว
ว้าว
เยี่ยมไปเลยครับ ให้เสียงแล้ว กัน
You free to play เลยนะพี่ enjoy
enjoy ครับผม
จอยครับ
กระทืบให้หมด
จะไปกระทืบเลยปะล่ะ
มาฮะ
เวลา
ไปกระทืบที่บูเลยปะล่ะนะ
มาฮะ
นอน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 
เฮ้ยมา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 
โอ้
เฮ้ย
โห
มาว่ะ มา มาดิครับ
เล่นอย่างนี้
เฮ้ย <chuckles>
ไปได้ไปได้ไปได้ตามไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละ
ไม่เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ละ
นี่จะเอาแชมป์นี่จะเอาแชมป์ไหมเนี่ยเล่นอย่างเงี้ย
แชมป์แชมป์แชมป์
เฮ้ยเกินเกิน
แชมป์ระดับตำบลดีกว่า
มีว่ะ
เราเจอเฟเกอร์นะตอนนี้
เออ
ถ้าชนะก็แชมป์แล้วนะจริง
อ่าว่ะ
ลีซินนี่โอนเนอร์ปะเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยเพราะว่า
หวังพี่โอนไวว่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เออ ไม่โอนแน่
อะไรอะ
เฮ้ยแรงจังอะ
เฮ้ยได้อยู่
สวย ได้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 คู่ได้คู่ double kill double kill สวย
เอาว่ะ
เอาว่ะ ดูก็รู้ว่าใครแบก ต่อบัลล่า
โอเคเลยตามนั้น
เอาว่ะ
ตามเรื่องฮะ
ของแท้ว่ะ
อยู่ข้างบนนะฮะ
โอ้โดนไอ้สัสไม่เจ้า
ก็อยู่ข้างบน
อ๋อมาไปละ เฮ้ย ฟุกปาฏิหาริย์อีกแล้ว
เอาวะ เอ
โอ
ปาฏิหา
อ
้
ริย์
แรก มาที่ไหน
เดือดเดือด
ผมนี่ร้องคีเรียเลยนะผมขี้หมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขี้หมา
หนูก็ขี่เรือเหมือนกันพี่ขี่เรือน
เฮ้ย
ขี้เห
โอ้โห
บวกกันหวานเจี๊ยบ
เฮ้ย มีชื่ออะไรกันบ้างเลนบนกับเลนกลางอ่ะ
โอเค
ผมผมโอนไวไปแล้วนะ
ไป แล้วผมมาผมนึกไม่ออกอะ
เอาว่ะภูเขาเข่าซุดว่ะ
เขา
ย่อน
ไม่เป็นไรค่ะ
โดนอะไรวะเอ้ยมันเวลสี่เองอะป่าเวลน้อยจังอะ
ตอกอุ้ยโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ผมก็สี่ว่ะโทษ
อ้าว
เอาเอาเอา
เฮ้ย
เอ้ยอ๋อโทษทีโทษทีขอโทษขอโทษ
โทษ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  จังหวะมันโบ๊ะบ๊ะจังวะ
อ๋อ Jungle อยู่ข้างบนนะครับ
อุ้ยมันจะไปวน
บนโดนครับ เฮ้ยสวยเวอร์ไป
เฮ้ยเอาว่ะ คนละตัว
Ignite นะครับข้างบนมาอีกแล้วเหรอ
คนละตัวเป็นเลยเมาเมา
เฮ้ยถ้าเล่นอย่างนี้มันจะแชมป์นะเนี่ยพี่
เออจริง
เฮ้ยเอาว่ะ
เราจะไม่ว่างทำเพจกันแล้วนะ
เออ เออมันจะยังไงวะเนี่ยถ้าเขาเรียกเราไอ้นี่เนี่ยอาจจะแบบเป็น
ตายละ
บี เค ที จิมารุใครจะรู้
<laughs> เอาว่ะเฮ้ยแฟดว่ะ
เลนบนเขา
เดี๋ยว
แฟดว่ะ
ได้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กำลังไปนะอย่าเพิ่งไปนะเป็นบน
ขนาดนั้นเลยเหรอ เชี่ยละ
ได้ครับได้ครับ
งง support ทำไม support ไม่ทำ interact อะไรกับ
อุ้ยอย่าไป เข้าเดี๋ยวเข้าเข้าเข้า
ยังครับยัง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 ผมรอดไม่ให้เขาไปเขาน่าจะยังอยู่นะระวังนะครับสองตัวเลยโลมาก
โอ้โห โอ้โห
โอเคตัวหนึ่งอยู่นี่ละ
อุ้ยอุ้ยเอ้า
ได้นะครับตัวนั้นสวยครับ
อีกตัวไปไหนอะ
อาเซียไม่ใช่อาเซียดิ
ออกไปแล้วครับออกไปแล้ว
แม่งชื่ออะไรนะ
อ๋อ
อีนี่แม่งไล่มาถึงนี่เลย แผนที่อ่อน
เดี๋ยวรองเท้าน่าจะกัน
เฮ้ย ได้ปะน่ะ
สวยสวย
สุดจัด
วินึงโอ้เชีย
โอ้โห
หนูไม่ได้กลับบ้านเอาของอ่ะพี่
วิ่งไปไม่น่าทัน
กลับบ้านเอาของก็ไม่จำเป็นต้องกัดแบบธรรมชาติก็ได้นะจริง
เฮ้ย
อยากเล่นโยเนะแต่กลัวซ้อมไปแล้วในแข่งไม่ได้เล่นนะ
ๆไม่พอ
อุ้ยอีกนิดนึง
เฮ้ยเขาฮิว เขาฮิว เขาฮิว
สองนิดเลยอ่ะไม่ใช่นิดนึงอีกสองนิด
ไม่เอาว่ะ ไป
อุ้ย เออ
เอาว่ะ
เฮ้ย อุ้ยนิดนึง
ไม่เอ้ย
นิดนึง นิดนึง
จี๊ด
โอ้มันกลับบ้าน
สุดจี๊ด
เฮ้ย มันไม่กลับ
เธอ
มันไม่กลับมันไม่กลับไง
มันแฟดหนีเขา
หนึ่งได้ครับได้ได้
เออ โอนเนอร์ไง โอนเนอร์โอนไว
สวย
โอนไวโอนไว
โอ้โห เล่นอย่างนี้
เอาว่ะ เฮ้ยแฟดแทนิออน
เอาว่ะมาแล้วครับ
ได้เลย
โอ้ยังไงก็แชมป์ว่ะ ยังไงอะดูตรงแล้วอะ
เกมครับเกม
จี โฟร์ ก็ จี โฟร์ ครับผมสวัสดีครับ
เออ
เออไม่จีโฟอยู่มิดไม่ใช่เหรอพี่
เออโทษ
<laughs> โอ้ยโอ้ยทางไหนวะเนี่ยใคร
โอ
ข้างบน
้
เป็นใครวะไม่รู้เลย
อีกไงอีกแล้วนะครับ
ครับผม
หนูโซโล่เคสลินอยู่อะโทษนะ
เฮ้ยเวอร์ไป
โอ้โหมึงฆ่ามันไปเมื่อกี้อะ
โซโล่เคสลินอยู่โซโล่เคสลินอยู่อ่ะเวอร์โทษนะ
เอาว่ะ โทษนะพี่
เออ
ผู้กำกับ
หนูไม่ว่างมาช่วยว่ะ
เขาไม่เข็ดคือ
อันนี้คือเล่นกันครั้งแรกนะคะพอได้เฉย
คือเขาอะเขาเข็ดผมไม่เข็ด
เออ พอครั้งที่สองแค่นั้นแหละ
ผมแจ็ค อืม
แตก
โดนด่า
แตก
ไม่ได้เล่นเกมด้วยเล่นมุก
โอ้โห โอ้โห ป้อมมันยิงแรงเหลือเกิน
ปอมมันโหดจัด โอ้โห ผมกำลังวิ่งขึ้นไปบน
กำลังไปโอกำลังไปโ
เอ้
ออกแกง
อ
ย
เกรง
เฮ้ย
โอ้มันเอาอะไรขนาดนั้นนะ
นั่นน่ะสิ
เออจริง
อุ้ย
ต่อไหม ต่อแล้วล่ะ
เฮ้ยมามาเผ็ดขึ้นนะครับ
ครับผม
โอ้
โอ้
โหแรงจัดเลย
โอ้ยสวย
เผ็ดไม่มีให้ขึ้นแล้วรอบนี้
อ่า
คือคือผมว่าผมก็ไม่ได้ฟอร์มอะไรนะ
สวย
เฮ้ย
ทำไมทำไมเขารักกันจังเลยอะ
เฮ้ย
เออ
<laughs>
น่าจะไม่รอด
หนีไป เฮ้ยเป็นไงผมกันคนผมกัน เอ ดี ซี ได้ผมเท่มาก
ยอดมากครับ
อู้แต่แรงมากเลยว่ะคุณ
กำลังลงไปนะฮะ
ระวังอันติเขานะครับ
เคสมันอันติไปแล้วปะ
เฮ้ยเขาอยู่ซ้ายขวาอยู่ตรงกลางเลย
โอ้โหแบบเม้มปากแล้วเมื่อกี้แบบนั่งเงียบเม้มปากเลย
เม็บมาก
มาแล้ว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 
ตอนแรกจะไป
อะไรค่ะเก็บไปหมดเลย
เฮ้ยโชว์ชาม
เฮ้ยได้
พี่
อย่างนี้แล้วชามอย่างนี้
ได้ได้ได้ ได้เปล่าได้
โอ้โหแชมป์
ได้ได้
โอ้ยได้ว่ะได้ว่ะเอาว่ะ
ได้ได้ได้ ฟอร์มแชมป์ฟอร์มแชมป์
ฟอร์มแชมป์
อ่า สงสารคู่แข่งเราอะแบบ
โอ้ย
ที่ต้องเจอกันในทัวร์
โอ้ย
จริงค่ะจริงค่ะ
เขาจะสู้เรายังไงวะเราเราเราคิดมากนะเอาจริงอะ
จริงครับจริงผมเห็นด้วย
อาเซียไก่หายครับ
อืมลงล่างหรือเปล่า
อาจจะลงล่างอาจจะลงล่างเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปด้วย
ใช่ลงล่างลงล่างครับ
ตรงแม่น้ำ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 
เดี๋ยวจะกลับบ้านโอเคกลับบ้าน
อุ้ยเยอะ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 
โอ้โห
โอ้ได้ของด้วย
อย่างนี้
รอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงอย่าเพิ่งตายทุกคน
ยังไม่ตาย
ยังไม่เสร็จ
โอ้โห
เฮ้ย ยัง โอ้โห
สวยฮะ
อือหือ
สวยครับสวยครับ
โอ้เท่เกิน
โอ้โห
ท็อปเอาท็อปเอาเร็วเร็วเร็ว
เท่เกิน
ได้แค่นี้ละ
เอาท็อป
เชียร์แล้วอย่างนี้
นี่นี่
ว่าไป
โอ้
นี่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 
เออ
วิมังกรมังกรมังกร
มังกรครับมังกรไฟมังกรไฟ
น่ารักครับ ผมว่ามันหน้าตาน่ารักเกินเขาก็แบบ
ลิงโดนอีกหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยโดนของแท้
ของแท้
ของแท้ว่ะ
ร้านดีกว่า
เรียง
วะ
เฮ้ยไม่ตาย
แย่จัง
เอาอีกแล้วเหรอ
แม่นแล้วแม่นซะด้วย
แล้วแม่นเลยแล้วแม่นตอนจะหนีด้วยนะ
ผมตาม ผมตามพี่คนนี้อยู่ก็แม่นมาก
เฮ้ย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 เกือบ
เฮ้ย ยูสไลด์ออกทันไม่งั้นนะ
ทับแพ็คดึงบ่อยมากเออเห็นไหมมีทุกคนบอก ชิบมาละครับเอ้ยเอาว่ะ
โอ้โห
เอาว่าเอาว่า
ตามพี่คนนี้อยู่เขาแม่นจริง
ฟอร์มแชมป์ว่ะ
ตามพี่คนนี้เขาแม่นจริงโอ้โหอาเซี
เฮ้ยพ่อมึง
เสร็จไปนะครับเสร็จไปนะ
ยไก่จิ้ม
เสร็จไปนะครับ
ครับผม
ไปไปไป
โอ้โห
โอ้ โหไก่ไก่เสียบไก่เสียบไม้
อื้อหือ
เตะมันกลับมาอยู่
เวอร์ไปอันนี้ก็เวอร์ไป
เอาว่ะ
อยู่
ไม่โดนโทษ
เคยเห็นบ้างเคยเห็นบ้างโอนเนอร์
สวยครับ โอ้เคยดันยาวเลยพี่เอ้ย
โอนเนอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชน
มานี่เลย
โอ้โหเล่นอย่างนี้นี่ บีบีอายูจะซื้อตัวผมแล้วเนี่ย
มาแล้วว่ะ
ทำไปที
มันมาแล้วพี่
ตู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 
ของแท้ของแท้เฮ้ยมาจากบ้านโอ้โยนงูด้วย
โห
โอ้
โห
โอ้โห
อย่าหาว่ากูกลัวมึงเด้อ
ผมบอกคุณจ้อย
ฟอร์มแชมป์เกิน
อย่าหาว่ากู
เออ
ฟอร์มแชมป์เกิน
กลัวมึงเด้
เอาดิ
อ
ฟอร์มแชมป์เกิน
เอาก็เอาให้เวอร์ไปเปล่า
โอนเนอร์ไง
ฟอร์มแชมป์เกิน
โอนไวไง โอนไวไง
เออ คล้ายๆโอนเนอร์นี่โอนไว โอดไปว่ะ
เราเดินสายผิดมาตั้งนานแล้วนะเราไม่น่ามาเป็น creator เลยว่ะ
เออ
ตอนแรกเป็นน้ำแข็ง
โอ้รู้งี้ผมไม่น่าเล่น Wild Rift ตั้งนานเลยเนาะเออมาเล่น พี ซี ก็เอาวะ จบละ
เอาแล้วว่ะ wish you lucky
เอ้ย
อุ้ย อุ้ยมีนา
หนูกลับบ้านนะหนูได้ของ
เฮ้ยแฟดหนีว่ะ
กด
<laughs> ผมชินแล้ว
เปิดก่อนได้เปรียบไม่มีอยู่จริง
เตรียมเอาบอลลอนไหมเซตบอลลอนให้
ได้ครับ
ได้แล้วได้ได้ก็ได้
เฮ้ยแต่ดักได้นะเอากลางได้นะ
มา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 ดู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 
ได้ได้ได้อ่าฮุกปฏิ
เฮ้ยเฮ้ย
ดู
หารฮุกปฏิ
เอาว่ะเอา
ดู
หาร
ว่ะเอาว่ะ
ไม่มี
ตรงนี้ตรงนี้ดูดูดูมันวาง
ได้ได้ได้อ่ะดูดูดู watch watch and learn
ดู
อะไรวะพี่
Washington
ไปครับ
มามามา
โอ้
เฮ้ย
มามา
ยเขาไปทางนู้นกัน แล้ว
what what the
เฮ้ย
สวย
What was that อ้าวผมตันผมตัน
สวยงาม โดน
สวยครับ
สุดยอดครับ
สุดยอด
มาเลย
เหลือใครวะ ท็อปกับป่า
คอมโบคอมโบฮอปหนีไปแล้วพี่ขวา
ไปไหนอ๋อมังกรมังกรมังกร
อ๋อ
แต่เรา
ตี
เอาเลย
ได้ยินผมว่าเรา
บ้านก่อนเลยตีบ้านก่อนเลย
ถ้าอยากได้เอา
ควรก่อน
เน้นทำรอดเน้นทำรอดเน้นทำรอดไป
ไปเลยครับ ยกให้ยกให้
ทำรอด
เออพี่เล่นเป็นไงบ้าง
มา แต่เขาไม่ได้เอาหรอกมังกรหรือว่าเสร็จเอาอยู่
อืม น้องติใครวะ ยัง
เสร็จไม่ได้เอา
เฮ้ยมาอีกแล้วว่ะ
โอ้โห
นี่ไงแล้วผมตัวยืนตัวจับจัดไงประเด็นโอ้โหแล้วเขาเตะกัน
มา
เอาอีกสักตัวหนึงแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครนั่นน่ะดึงใครไปนั่นน่ะ
เออคือใครไป โอ้ก็พอ
โอ้โห
เฮ้ยเทรดเออ
ควาได้คิวอ่ะอาเวรกรรม
โอ้เวอร์ไป
เออเออแล้ว
เอาเพนต้ามาล่ะเพนต้าเพ
เฮ้ยเฮ้ยตัวเดียวตัวเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ
นต้า
มาว่ะ
้ยเอาว่ะ
หนูดูแบบดูแบบ ดูแบบ
ไอตอนนี้ดึงหน้าอยู่อะคือถ้าเกิด
เม้มปากเลยเม้มปากเลย
ไม่ปากอยู่เมื่อกี้
เม้มปากเลย
เออเม้มปากเสร็จแล้วดึงหน้าต่อเลยอ่ะ
เออเวอร์ไปเวอร์ไป
จริง
เฮ้
บอกมาครับ
โคตรเท่โคตรอันตราย
โหดมากครับโหดจะบิงครับ
คุณครับพี่
ทีนี้คู่แข่งรู้แล้วนะว่าเราว่าทีมเราต้องเล็งใครอ่ะ
ไม่ธรรมดา
เออ
อืม
ช่วยด้วย ไม่จริงๆคนอื่นเขาโหดไงเขาชงให้หนูหมดเลยเอ้อ
โอ
เอาว่ะ
อ้าว
โอ้
ฮุกแชมเปี้ยนโดนกว่าฮุกมังกรไม่โดน
ป่าเขาไม่อยู่นะ
คอนเทนต์แหละ
จริงครับจริงเพราะว่าโหดมาเยอะไง
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันไม่มีอะไรฮาๆไง
เออมันไม่มีอะไรให้พูดถึง
เออ
เฮ้ยมึงจะบ้าเหรอ เบา
เอาแล้วว่ะ
มาไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยโทษว่า
อุ้ย กดไม่ทัน
โอ้โห
react คนแก่เวอร์
โอ้ยไม่โดนเฮ้ยโดนอีกแล้ว
เอา
เอาว่ะ
เอาเลยฮะเต็มที่ครับตรงนั้น
นี่เสือป่าจระเข้ ป่าเอ็กเรียว
โอ้โหฮุกอย่างนี้นะ What the shit What the Jet จริงๆอะบอกเลย
วัดสิทธิ์วัดเดอะเจสว่ะอันนี้อะไรครับวัด
จริงๆ What the Jet มันได้ ประมาณนั้น เอาจริงถ้าเล่นอย่างนี้นี่คือแบบเป็นห่วงอย่างหนึ่งนะคือผู้เล่น
จริง
LOL น้อยจะจะน้อยลงอ่ะเพราะเขาแบบเขากลัวว่าเฮ้ยแบบกินวารุแบบพวกพวกทีมเขาเล่นกันอย่างเงี้ยเขาจะยังไง
อืม
ๆเออจะเจอพวกเราอะ
วะเนี่ยอะไรเงี้ย
กลัวจะไม่ได้เกิด
เออลำบากนะ
กลัวเขาไม่ได้เกิด
อุ้ยโทษครับแรงไปหน่อย
เออเขาแบบไม่เล่นแล้วดีกว่าเจอโหดขนาดนี้อะไรเงี้ย
เกิดกลับนะครับเกิดกลับนะแต่เขาไม่มีไม่มีอันติ
คือจริงๆถ้าเกิดเราฟอร์มทีมกันเร็วกว่านี้ปีหนึ่งเราจะได้ไปดูนิวจีนกันแล้วอะ
เออ
จริงครับจะได้ไปดูนิวจีน
เออ ได้ไปดูจีนใหม่
ผมอาจจะแบบว่าเอออาจจะแบบไปไปชิงเจอเฟกเกอร์ปะประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่
เอามา โอเคเริ่ม
ถ้าเกิดว่าเจอเร็วถ้าเกิดว่าแบบเราไปเจอกับเขาไวกว่านี้เออชิเลียจะไม่ได้เจอนิวจีนนะอันนี้น่าเครียดอยู่
โอ้โหก็ก็เกิน
skill play ไม่เท่าไหร่หรอก skill ปากคือแน่นจัด
เมนต้าผมนี่
แน่นจริง skill play ไม่เท่าไหร่อะแต่ skill ปากนี่ challenger บอกเลย
เออนี่นี่
แฟดโชว์ไปทีหนึ่ง
ทำทำทรงอวารอนก็ได้นะแต่ไม่ต้อง
เฮ้ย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 มันมันไอ้นี่ละ
จะบวก
ได้บวกแล้วล่ะช่างมัน
อาเซียไม่โดนกันอาเซียอยู่กันอาเซียอยู่
ครับผม ได้หมดได้หมดป่ะ
โอ้
ได้หมดแหละ
อันตีอ่ะสวย
แต่ว่าไปไป
เชี่ยได้หมดจริง หมดหลอดเลยเลือดกู
ไม่โดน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 กันให้กันให้กันให้
โอเคลิน
โอ้
ได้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 
สวยสวยได้ไอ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 ้
มัน มานาหมด มานาแจ็คหมด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาเคสลินก่อนเอ
โดนได้ได้ได้
อ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
สบาย ชิว
โอเคจบโอเค
เวลามา
ชิวชิวชิว
หนูกดอาเคนชิปปิดทาง หนู <laughs> เข้าไปทำไม
กูแจ็คมาแล้วว่ะ
แจ็คมาว่ะแจ็คมา
แจ็คหมา
แจ็คมา
ขอโค้ดส่วนลด Shopee หน่อยครับ ปิ้ว โอ้โ
โอ้
เฮ้ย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 
ห
ท่านหน่อยครับเดี๋ยวนะเชื่อ ทีพีไหนดีไหมโอ้
มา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 ไปเลยไวใส่เลยไม่ต้องกลัวดิมันต้องกลัวเราไม่ต้อง
ว้าวุ่น
อ่าไม่ต้องกลัว
กลัวมัน
เลิก
โอ้ย
กว่าเรานะ
เวอร์เล่นอย่างนี้เวอร์เอาไปหนึ่งดอก
ข้างหลังรัสเซีย โอเคครับ
ผมขอให้ผมขอให้ผมขอให้ไม่ต้องกลัวต้าย
ได
ไล่อาเซียจนเลิกเล่นไง
แต่ผมโหดมาก
ด้านล่างเลย
โซนโหดมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมชอบชอบชมชม
ชอบว่ะ
ชมชมว่ะ
ชมชม
โอ้ยแล้วเราจะเอาเงินโอ้เป็นแสนนึงเราจะแบ่งกันยังไงวะเนี่ย
เป็นเป็นคำชมที่ฟังแล้วซาบซึ้งมากเลยครับชมชม
เปี้ยงไปดิ
เอาจริงแค่นะแบบเราเงินเป็นแสนเราจะแบ่งกันไหวปะเนี่ยคนละกี่หมื่นเนี่ย
ในห้าหมื่น
หาร หารห้ากันลงตัวก็โอเคอะ
คือประเด็นคือผมเล็งเป็นล้านเลยดิ
เออหาง่ายก็โอเคเนาะ
หารห้าหมื่น ไอ้ห้าหมื่น
พี่ก็เวอร์ไป
ห้าหมื่น
คือผมเล็งเป็นล้านเลยดิ
เออผมผมผมขอค่ารถกลับบ้านก็พอละ
<laughs>
เออเออ
โอ้โหเล่นอย่างนี้อ่ะ
นะไม่ใช่นักบุญ
นี่อ่ะกดม้าเก่งซะด้วยพี่เขาอ่ะ
จริง เออ
โคตรชอบ
ยืนเต้นด้วย